เฮ้ยหยุดนะลุงใครอนุญาตให้ลุงเข้ามาในร้านเนี่ยหี สกปรก เหม็นกลิ่นเหงื่อด้วยอะรีบออกไปจากร้านฉันอย่างนี้เลยนะออกไป
คือ ลุงแค่อยากจะมาซื้อรองเท้าน่ะขอดูรองเท้าในร้านหน่อยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้นะลุงฉันว่าลุงมาผิดที่แล้วแหละร้านเนี้ยขายแต่รองเท้าแบรนด์ดังทั้งนั้นเลยนะรปภ.แก่ๆอย่างลุงอะ ไม่มีปัญญาซื้อหรอกทำงานทั้งชาติก็ไม่มีปัญญาซื้ออย่ามายืนเกะกะหน้าร้านรีบออกไปได้แล้วถ้าลูกค้าคนอื่นเข้ามาเห็นอะเขาไม่กล้าเข้าร้านพอดีออกไป แต่ถ้าลุงจะซื้อนะ ก็ไปซื้อที่ตลาดนัดนู่นร้านเนี้ยต้อนรับแต่ลูกค้าที่มีระดับเท่านั้น ออกไป
เดี๋ยวค่ะคุณลุง สวัสดีค่ะคุณลุง คุณลุงอยากได้รองเท้าแบบไหนเดี๋ยวฉันแนะนำให้นะคะ เข้าดูข้างในก่อนค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
เข้ามาดูอะไร ลุงแก่ๆคนนี้ไม่มีปัญญาซื้อหรอก นี่เฟอร์ถ้าลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้คุณเฮดเจ้าของร้านจะเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยภายในร้านอะ
ไม่ลืมค่ะ
อ๋อฉันลืมไปวันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของเธอนี่ ฉันว่าเธออย่าสร้างปัญหาเพิ่มดีกว่านะเพราะไม่อย่างนั้นวันนี้ จะเป็นวันที่ซวยที่สุดในชีวิตเธอเพราะนอกจากโดนไล่ออกแล้วยังจะโดนหักเงินเดือนอีก เข้าใจไหม
แล้วคุณรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าผมไม่มีเงินซื้อ
<laughs> คุณลุงรปภ.แก่ๆอย่างลุงอ่ะจะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนมาซื้อฉันว่าลุงเนี่ยกลับบ้านไปให้ลูกให้หลานเลี้ยงดีกว่านะอ๋อ หรือว่า ไม่มีใครเขาอยากจะเลี้ยงคุณลุงก็เลยต้องมาทำงานหาเลี้ยงตัวเองแบบนี้ฮะ นี่ลุงลุงรู้ไหมว่ารองเท้าร้านเนี้ยราคาเท่าไหร่
คุณลุงคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่เข้ามาดูเฉยๆ ดูฟรีไม่คิดเงินค่ะ
<laughs> เสียเวลาเปล่าๆนะเพราะวันๆเธอเอาแต่ทำเรื่องไร้สาระแบบนี้ไง ก็เลยโดนไล่ออก
ไหนๆ วันนี้ฉันก็โดนไล่ออกแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกท่านที่เข้ามาในร้านวันนี้คือลูกค้าค่ะ แปลว่าฉันยังบริการได้อยู่ คุณลุงคะ เชิญข้างในค่ะ
ทำอวดเก่งไปเถอะ
คุณลุงคะ คุณลุงอยากได้รองเท้าแบบไหนคะ เดี๋ยวฉันแนะนำให้ค่ะ
ลุงอยากได้รองเท้าเอาไว้ใส่ทำงานอยากได้คู่ที่มันใส่สบายๆหน่อยเพราะลุงแก่แล้ว
อ๋อ งั้นคุณลุงเชิญไปนั่งรอตรงนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบมาให้ลองค่ะ
<laughs>
มาค่ะคุณลุงลองสวมดูนะคะ เดี๋ยวหนูสวมให้ค่ะ
คู่นี้ดูดีจริงๆ แม่หนูนี่เป็นคนดีนะพนักงานที่บริการดีๆแบบนี้ลูกค้าคงจะเยอะเลยสิ ใช่ไหม
คงงั้นมั้งคะ
แล้วทำไมหนูถึงโดนไล่ออกล่ะ
คือ ฉันไม่ค่อย ถูกกับผู้จัดการคนนั้นนะคะ คืออาทิตย์ก่อนนะคะคุณลุงหนูมีเสนอไอเดียไปให้เขาว่าตอนนี้ร้านค้าออนไลน์อ่ะกำลังมีกระแสดังมากหนูก็เลยคิดว่าเราควรนำสินค้าของเราอ่ะไปขายออนไลน์ค่ะ แต่ผู้จัดการเขาไม่เห็นด้วยเขาก็เลยมีคำสั่งไล่ฉันออกค่ะเพราะว่าฉันคิดต่างกับเขา
ดูไปแล้วผมว่า คุณเก่งกว่าผู้จัดการคนนั้นอีกนะ
ไม่หรอกค่ะคุณลุง แล้วรองเท้าคู่นี้ถูกใจคุณลุงไหมคะ ใส่สบายไหม
คู่นี้ใส่สบายจริงๆแล้วมันราคาสักกี่กระตังล่ะ
คู่นี้ราคา 3,990 บาทค่ะราคามันอาจจะดูแพงนะคะแต่มันทำจากวัสดุอย่างดีใส่สบายแล้วก็ทำจากหนังแท้ๆค่ะราคาก็เลยค่อนข้างสูง
เอา ตายละ ลุงลืมเอาเงินมานะ ไม่มีจริงๆด้วย แก่ละก็เลยขี้หลงขี้ลืม
<laughs> ไม่มีเงินซื้อก็บอกมาเถอะ ถ้ามาเป็นบอกว่าลืมกระเป๋าตังค์ มุกเดิมๆของคนจนๆ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะคุณลุงงั้นคุณลุงสแกนจ่ายแทนไหมคะ
สแกนเหรอ มันคืออะไรลุงทำไม่เป็นหรอกเอาอย่างนี้ เดี๋ยวลุงจะไปตามคนมาจ่ายเงินให้แต่คุณช่วยเก็บรองเท้าคู่นี้ไว้ให้ลุงหน่อยนะแล้วเดี๋ยวลุงจะรีบกลับมาจ่ายเลย
ได้ค่ะคุณลุง
ไม่นานไม่นาน
อุ๊ยอุ๊ยเธอนี่มันโง่จริงเลยนะเฟอร์แค่นี้ก็ดูไม่ออกหรอว่าอีตาลุงแก่นั่นน่ะมันเป็นพวกมิจฉาชีพพอเห็นราคาแพงเข้าหน่อยก็เพ่นแนบเลย
นี่ เธออย่ามองโลกในแง่ร้ายนักเลย คุณลุงเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก อย่ามองคนที่ภายนอกสิ
จ้า ไม่มองโลกในแง่ดีไม่โลกสวย ระวังไว้เถอะจะโดนอีตาลุงแก่นั่นดักปล้นกลางทางแล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ นี่เฟอร์เธอมั่นใจจริงๆเหรอ ว่าไอ้ตาแก่หัวงอกนั่นน่ะ มันจะมีเงินมาจ่ายค่ารองเท้า คนแบบนั้นน่ะฉันเห็นมาเยอะแล้วทำมาเป็นบอกว่าลืมกระเป๋าเงินความจริงนะไม่มีตังค์มาจ่ายหรอกทำมาเป็นอวดรวยอยากจะซื้อรองเท้าแพงๆ <laughs> ฝันไปเถอะ
ผมเอารองเท้าคู่นี้ครับ รบกวนคุณช่วยเอาใส่ถุงแล้วคิดเงินให้หน่อยนะครับ
คุณเฮด คุณเฮดสวัสดีค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือรองเท้าคู่นี้มีคนจองแล้วค่ะ คุณช่วยดูรองเท้าตัวอื่นก่อนได้ไหมคะ
นี่เธอไม่รู้จักเจ้าของร้านหรือไงฮะนี่คุณเฮดเขาเป็นเจ้าของร้านนะ เอ้า มัวยืนอยู่ทำไมสวัสดีคุณเฮดเขาสิ แล้วยืนบื้ออยู่ทำไมรีบเอารองเท้าใส่ถุงให้คุณเฮดเขาสิ เร็ว
คือ ขอโทษด้วยค่ะ แต่ว่ารองเท้าคู่นี้มีคุณลุงคนนึงจองไว้แล้วอะค่ะ
นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอนี่ฮะอีตาลุงแก่นั่นน่ะมันไม่มีเงินมาจ่ายหรอกรีบเอารองเท้าคุณเฮดเขาเร็ว เร็วเข้า คุณเฮดคะ ฉันต้องขอโทษคุณเฮดด้วยนะคะพนักงานคนนี้ เขาทำงานไม่ได้เรื่องเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าคุณเฮดไม่ต้องห่วงนะคะฉันไล่เธอออกไปแล้วเดี๋ยวฉันจัดการให้เรียบร้อยทุกเรื่องเองค่ะ
เมื่อกี้คุณจะไล่ใครออกนะครับ เฮด ลูกเห็นหรือยังล่ะว่าผู้จัดการร้านลูกเป็นคนยังไง ชอบแบ่งชนชั้นคนแบบนี้ ไม่ควรที่จะอยู่ในร้านเราเลย
นี่คุณลุงเป็นพ่อของเจ้าของร้านร้านนี้เหรอคะ
คุณเฮดคะ เรื่องนี้ฉันอธิบายได้นะคะคือว่า ฉันผิดไปแล้วค่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ คุณคะคุณให้อภัยฉันนะคะคุณเฮดคะ คุณเฮดให้อภัยฉันอีกรอบนะคะ
ผมให้เวลาคุณเก็บข้าวของของคุณอีก 5 นาที
5 วันเหรอคะ คุณเฮดคะ ฉันผิดไปแล้วจริงๆค่ะคุณเฮด
เริ่มนับถอยหลัง
ไม่นะไม่ คุณเฮดฉันขอโทษจริงๆค่ะ
หวังว่าเราคงไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีกนะครับ เชิญ
คุณครับคุณมีแฟนหรือยังครับ
เออคือฉัน
ลูกชายของผมใช่สเปคคุณไหมครับ <laughs>